สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องขวัญใจพระเครื่องนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 254 ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทร 0845962005 ค่ะ โทร 0845962005 ค่ะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ หรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ พระเหมาพระบ้านค่ะ พระเช่าเหมารวมนะคะ ต่างที่มาต่างคณาจารย์นะคะ บางองค์ทราบที่มา บางองค์ไม่ทราบที่มา ดูกันรบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ EP นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาองค์ละ 500 บาทนะคะ องค์ละ 500 บาทค่ะ EP นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาองค์ละ 500 บาทนะคะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันนะคะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันค่ะ EP นี้น้องจัดส่งให้พี่ๆฟรีนะคะ EP นี้น้องจัดส่งให้พี่ๆฟรีค่ะ เวลาโทรมารบกวนบอก EP บอกองค์บอกแถวนะคะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอน้องหาพระนานนะคะ เพราะบางทีน้องจำหน้าพระไม่ได้นะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามมากเลยนะคะ องค์นี้น้องได้มาใหม่ๆเลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาทนะคะ 500 บาทค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้อง ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาททุกองค์นะคะ EP นี้น้องเปิดให้พี่ๆ500 บาททุกองค์ค่ะ พร้อมโปรส่งฟรีนะคะ 500 บาทพร้อมโปรส่งฟรีนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่2นะคะ องค์ที่2เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาทนะคะ 500 บาทค่ะ ด้านบนค่ะ อยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมด้านหน้าด้านข้างด้านหลังโทรแอดไลน์หาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจองค์ไหน อยากดูเพิ่มเติมขอดูรูปได้นะคะ องค์ที่3นะคะ องค์ที่3แถวที่1นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาทนะคะ 500 บาทค่ะ EP นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาทนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามนะคะ ด้านข้างค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาททุกองค์นะคะ 500 บาททุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ 4 นะคะ องค์ที่ 4 ค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาทนะคะ 500 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ขอโทษทีนะคะ EP นี้น้องส่งให้ฟรีทุกองค์นะคะ ส่งให้ฟรีทุกองค์ค่ะ ทั้งโอนเงินและปลายทางนะคะ ปลายทางน้องส่งให้ฟรีนะคะ EP นี้นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ 5 แถวที่ 1 นะคะ องค์ที่ 5 แถวที่ 1 เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ พระร่วงรางปืนงานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ พระร่วงรางปืนนะคะ ด้านข้างค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาทนะคะ 500 บาท พร้อมโปรส่งฟรีนะคะ พร้อมโปรส่งฟรีนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ 2 แถวที่ 2 องค์ที่ 2 แถวที่ 1 นะคะ องค์ที่ 2 แถวที่ 1 นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เนื้อว่านนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ องค์นี้น้องได้มาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ น้องได้มาพร้อมกรอบเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ 3 นะคะ องค์ที่ขอโทษนะคะ องค์ที่ 2 แถวที่ 2 นะคะ องค์ที่ 2 แถวที่ 2 นะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตา พระผงเนื้อดินแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระปิดตานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาทนะคะ 500 บาท พร้อมโปรส่งฟรีนะคะ 500 บาท พร้อมโปรส่งฟรีนะคะ ด้านข้างค่ะ EP นี้น้องเพิ่งได้มาใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่3นะคะ องค์ที่3แถวที่2นะคะ พระปิดตานะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ลงรักจุ่มทองมาสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้อง ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา500 บาทนะคะ 500 บาททุกองค์นะคะ พร้อมโปรส่งฟรีนะคะ 500 บาทพร้อมโปรส่งฟรีนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่4นะคะ องค์ที่4ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินงานเก่าๆเดิมๆนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินงานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมโทรแอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้นะคะ น้องถ่ายให้ดูนะคะ อยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา500 บาททุกองค์นะคะ 500 บาททุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะ องค์ที่5แถวที่2นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา500 บาทนะคะ 500 บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50ขอโทษทีนะคะ ขอโทษทีนะคะ น้องติดพูด ขอโทษทีนะคะ EP นี้น้องส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ น้องส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พร้อมโปรส่งฟรีทุกรายการนะคะ พร้อมโปรส่งฟรีทุกรายการค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่6นะคะ องค์ที่6แถวที่2นะคะ พระลีลานะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สองด้านเหมือนกันแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ เลี่ยมเก่าโบราณเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่1แถวที่3นะคะ พระครูรุ่งนะคะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ องค์ไหนเห็นไม่ชัดยังไงขอน้องดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พศ2484นะคะ 2484ค่ะ ด้านข้างค่ะ EP นี้น้องส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ EP นี้น้องส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่2นะคะองค์ที่2แถวที่3นะคะ องค์ที่2แถวที่3ค่ะหลวงปู่ไข่นะคะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนะคะ องค์ที่2แถวที่3นะคะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนะคะงานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ห่วงเป็นห่วงเชื่อมโบราณแบบนี้นะคะห่วงเป็นห่วงเชื่อมโบราณนะคะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา500บาทนะคะ500บาทพร้อมโปรส่งฟรีนะคะ500บาทพร้อมโปรส่งฟรีนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะต่อมาเป็นองค์ที่3นะคะองค์ที่3แถวที่3นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะอายุ95ปีนะคะพ.ศ. 2517นะคะ2517ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะด้านข้างค่ะงานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะงานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่4นะคะองค์ที่4แถวที่3นะคะ องค์ที่4แถวที่3นะคะพระอาจารย์มั่นนะคะพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ เนื่องในวาระโอกาส ชนมายุครบ100 ปีนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะพ.ศ. 2414ถึง2514นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างค่ะพระอาจารย์มั่นนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะองค์ที่5แถวที่3นะคะ หลวงพ่อฟุ้งนะคะหลวงพ่อฟุ้งนะคะเหรียญเจริญพรหลวงพ่อฟุ้งนะคะอายุ 44 ปีนะคะพ.ศ. 2513นะคะ2513ค่ะเหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะหลวงพ่อฟุ้งนะคะหลวงพ่อฟุ้งค่ะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ระลึกสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะคะณ วัดลาด สามัคคีนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะจังหวัดชลบุรีนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา500 บาทนะคะ500 บาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่6แถวที่3นะคะหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะคะพระครูภาวนาภิรัตน์นะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพ.ศ. 2518นะคะ2518ค่ะด้านข้างค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะงานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ อักขระคมชัดแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพ.ศ. 2518นะคะ2518ค่ะ EP นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา500 บาททุกองค์นะคะ500 บาททุกองค์พร้อมโปรส่งฟรีนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่1แถวที่4นะคะหลวงพ่อคล้ายนะคะพระครูพิสิทธิ์ อัฐการนะคะหลวงพ่อคล้ายนะคะหลวงพ่อคล้ายนครศรีธรรมราชนะคะด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะเหรียญหันข้างแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ อักขระคมชัดแบบนี้นะคะอักขระลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆค่ะด้านข้างค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคา500 บาททุกองค์นะคะ500 บาททุกองค์ค่ะต่อมาเป็นองค์ที่2แถวที่4นะคะ องค์ที่2แถวที่4นะคะ หลวงพ่ออุปชา หลวงพ่ออุปชาอีนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ วัดสัตหีบนะคะ วัดสัตหีบในงานสร้างโรงเรียนนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังอักขระลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้อง ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา4ขอโทษทีค่ะ ในราคา 500 บาททุกองค์นะคะ ในราคา 500 บาททุกองค์พร้อมโปรส่งฟรีนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่3นะคะ องค์ที่3แถวที่4นะคะ องค์ที่3แถวที่4นะคะ เหรียญกลมแบบนี้นะคะ เหรียญกลมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ อักขระลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะ ห่วงเป็นห่วงเชื่อมโบราณนะคะ ห่วงเป็นห่วงเชื่อมโบราณค่ะ ด้านข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาทนะคะ 500 บาทพร้อมโปรส่งฟรีทุกรายการนะคะ 500 บาทพร้อมโปรส่งฟรีทุกรายการนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่4แถวที่4นะคะ องค์ที่4แถวที่4นะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาพุงโตแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระผงเนื้อดินนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ EP นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคา 500 บาททุกองค์นะคะ 500 บาททุกองค์นะคะ พร้อมโปรส่งฟรีนะคะ ด้านหลังค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ องค์นี้เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ถูกใจองค์ไหนขอน้องดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา500 บาททุกองค์นะคะ 500 บาททุกองค์ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่5นะคะ องค์ที่5แถวที่4นะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาหลังแบบนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ องค์นี้รอยนิ้วสวยๆแบบนี้นะคะ มีรอยร่องรอย ร่องนิ้วสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาสวยๆแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา500 บาททุกองค์นะคะ500 บาททุกองค์ค่ะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะ พร้อมโปรส่งฟรีทุกรายการนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่6แถวที่4นะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทารม จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อายุ100ปีนะคะ อายุ103ปีนะคะ ด้านหลังค่ะ อักขระลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหน้านะคะ EP นี้น้องได้มาใหม่ๆเลยนะคะ EP นี้น้องได้มาใหม่ๆทุกองค์นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ EP นี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใด หรือน้องหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดไวไปหรือพูดไม่รู้เรื่องยังไงน้องต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ EP นี้น้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ